เทยเที่ยวไทย
เปลี่ยนที่แล้วนะคะ ตอนนี้มาอยู่อีกที่ท่องเที่ยวหนึ่งในจังหวัดนครนายก
ค่ะ
ตรงนี้เขาเรียกว่าแก่งสามชั้นไม่ได้มาเที่ยวเฉยๆ ที่นี่ให้มาถ่าย WANNA BE ON TOP กันถ่ายรูป
อ๋อโอ
เราก็ไม่
กัน
เค
เคยมาเที่ยวเฉยๆแล้วค่ะถ้ามีกล้องวางอย่างเงี้ยทำงานทั้งนั้นแหละค่ะแม่
จริงแล้วดูสิคนอื่นเขามาเล่นน้ำกันยังไงกะเทยก็ต้องแต่งตัวแปลกๆ ลงไปถ่ายรูปอยู่ในน้ำอยู่ดีเขาแค่ไม่ได้พูดออกมา
ดูดิและนี่เราอะไรเอาของมาแจกเหรอ
<laughs> เอามาบริจาค
เป็นคอนเซ
อ๋อ
อืม
ปต์ของเทปนี้
อ่า
เนื่องจากว่าเทปที่แล้วเนี่ยเราใช้งบในช่วง Wanna Be ไปมาก
เยอะมาก
อืม
ในการ cover เป็นคนดังไม่ว่าจะเป็นค่าเสื้อผ้าหน้าผมทั้งหลาย เพราะฉะนั้นโจทย์ก็คือ reuse เสื้อผ้าเก่าทั้งหมดที่มีในสต็อก
ค่ะ อ๋อเหรอของเก่าๆอืม
ใช่ แต่มันไม่ใช่ว่าเฮ้ยจะหยิบได้เรื่อยเปื่อย เนื่องจากว่าที่นี่ชื่อแก่งสามชั้น
อ่า
เราก็เลยให้ถ่ายรูปด้วย 3 ชิ้นเท่านั้น
อ๋อเป็นแก่งสามชิ้นแต่มันจัดมาเป็นกระเป๋าแล้วว่าเลือกเป็นกระเป๋าสุ่มไหมกระเป๋าสุ่มกล่องสุ่มไหม
แต่ เออมาแบบกล่องสุ่มนี้เหรอ
ไม่แต่ว่าเมื่อกี้แอบได้ยินปอนจับกระเป๋าใบสีดำแล้วมันพูดว่าอุ้ยแล้วถ้าใครได้กระเป๋าใบนี้อ่ะ
เนี่ยไม่เป็นไรมันท้าทายดีแม่
มีอะไรแตกต่างไหม
แต่ไม่เป็นไรหรอกเราถ่ายรายการเดี๋ยวเราก็แบ่งๆจากกล่องอื่นมาบ้างอะไรอย่างงี้ก็ได้เนาะใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เราขอช่วย แต่ถ้าใครไม่แบ่งฉันก็คือตอนฉันโละเสื้อผ้าฉันก็จะไม่ให้
น้องสาวกระเป๋าของพี่สาวไปเลยเอาไปเลยจ้าเอาไปเลยเลือกก่อน
อ๋อได้เลยเลือกก่อนเลยได้ส
มีพ็อปิให้เหรอ
เลย
แล้วแบ่งยังไงอ่ะ
โอนายออกเลือก ออก
ใคร
อุ้ยน่ากลัว
ได้เลือกนะ
ออกได้เลือกก่อนนะออกได้เลือกก่อน
ออกได้เลือก
น่ากลัว
ได้
หมายถึงกระเป๋า
ไม่กับเนี่ยออก
โอ้น้อยออกว้าย
น้อย ออก ขอดูก่อน
แต่น้องสาวแครี่ได้ทุกแฟชั่นอยู่แล้วว่า
คิดไม่ออกอ่ะแม่เป่ากันก่อนเร็วว่าใครได้คนที่สอง
โอเคหนึ่งสองสาม
อุ้ยแป๊บนึงวันนี้สีอะไรวะ
โอ้โหจริงจังมาก
ชมพูแล้วกันแม่ อันนี้เรียกตามสีมงคลน่ะแม่เนาะมันไม่เกี่ยว
อ๋อโอเคเข้าใจเข้าใจ
ถ้างั้นฉันก็ฟ้าตามเดิมที่
โอ๊ยแป๊บนึง
ไม่ได้มึงเลือกแล้วไม่ให้
แม่ไป อะดำก็ได้
โอ้ย
เห็นแม่อยากให้หนูไอ้นี่หนูดำก็ได้
พี่กอล์ฟล่ะ
ฉันยืนยันเทาเหมือนเดิม
โอเคสรุปเปิดมาปั๊วชมพูรองเท้าล้วน
หนูอยากยืนยันบ้างไม่ใช่กระเป๋านะ
วะ ไม่ได้
แม่ เหนื่อยในการ
น้องสาวรอก่อนให้พี่ก๊อฟเปิดก่อน
อุ้ยชุดเยอะอะ
อุ้ยเหมาะกับพี่ก๊อฟเลยอ่ะ
ดีอยู่นะเหมือนจะดีอยู่นะ
แป๊บนึงนะทำไมได้ชุดเยอะขนาดนี้แม่เปิดอีกด้านหนึ่งด้วย
อุ้ย อันนี้กระโปรงที่ฉันเคยใส่แล้ว
พอย
โอ้ยดีอ่ะ
ว่าอันนี้กระโปรงที่ฉันเคยใส่ หรอ
โอเค
ดูมีเวจะรอดมีเวจะรอดได้อยู่
โอเค หนึ่งสองสาม
โอ้ยได้อยู
โอ้ย
่
แล้วมีแต่ชุดสูทเหรอจะให้กูไปออกงานเหรอ
มีความแกลมอ่ะ
อันนี้ม่วงอะไรวะ
นี่ก็สูตรอ่ะ
พอได้พอได้
ตาฉันเนอ
หล่อน หล่อน
หนึ่งสอง อู้
อุ้ย
อุ้ย
มี
นี่อะไรอ่ะ accessory อยู่ในกระเป๋าฉัน
อุ้ย
เดี๋ยวไป mix and match กันแล้วไปถ่าย Wanna Be on Top กันค่ะ
เดี๋ยวหล่อนต้องอย่าลืมนะว่าข้อกำหนดคือ3ชิ้นต้องใส่
เอาแค่3ชิ้นเหรอ
ต้องครบ3ชิ้นห้ามขาดห้ามเกินด้วยนะ
อ๋อโอเคได้3ชิ้น
มึงของกูมีแต่กางเกงยีนแล้วก็เป็นเสื้อแบบเชิ้ตแล้วก็เป็นแบบอันเนี้ยไอเนี้ยคุมหน่อยของพี่ก๊อฟคือแบบได้สุดเลยอ่ะแบบ
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะที่ของฉัน
อะไรแม่อะไรหรอ
มึงยักยอก
ยักยอกเนียนมาก
ยักยอกเวอร์
ของแม่เป็นสีสันเยอะจังวะเมืองของกูอ่ะที่แบบเข้ากันได้อ่ะก็คือมี3ที่กูโอเคอ่ะมี3ชิ้นพอดีแล้วเป็น3ชิ้นที่ยังไม่ได้ลองด้วยว่าจะเข้ากันไหม
เฮ้ยเข้ากันได้ขนาดพวกเราเป็น3ชิ้นที่ไม่น่าจะเข้ากันได้ยังเข้ากันได้เลย
เออ ให้ที่เหลือให้เลือกหยิบสิ
แม่เดี๋ยวมันก็ผิดกติกาสิแม่แต่ขอดูหน่อยเหอะ
เอาไปเถอะนะ อ่ะโอเคคัดมึงก็รีบเลือกของเขาไปสิเขาคัดแล้ว
ไหน หุย
หยุดถ่ายแล้วใช่ปะ
นี่น่ารักเนาะ โอ๊ย บอกให้คัด
ชาขาวรสผลไม้เพียวริคุ สดชื่นเต็มรสผลไม้
ชุดที่ดิฉันเลือกนะคะก็คือเป็นชุดเดรสข้างนอกเนาะแล้วก็อันนี้นะคะเหมือนเป็นผ้ามุ้งเนาะแต่ว่าที่จริงเป็นเสื้อแต่ว่าเอามาใส่เป็นกระโปรงซับในมาจะถ่ายที่แก่ง3ชั้นเปลี่ยนชื่อดีกว่าเปลี่ยนเป็น แก่ง3ชุดค่ะ
เดินมาทางนี้สิเดินมาทางนี้สิเดินไปคนเดียวมันจะเหนื่อยเกินไป
3ชิ้นของมันน่ะไม่รู้ว่าเป็นอะไรแต่3ชิ้นของหนูซิลิโคนฟัน แล้วก็เป็นกระดูกเชิงกราน
เกินซิลิโคนนะเป็น2
เอาเหรอแม่
มันเลยล่าเริงอีกแล้วว่ามันเลยล่าเริงอีกแล้วว่า
อีน่อ แม่ก็อย่าเล่นล่าสัตว์อีกเหมือนกันนะ
ไม่รู้ทันเลยอย่าปาดสิอย่าปาดมุกกันสิเสื้อผ้า3ชั้น
อ๋อ แต่ในหัวใจเขาไม่มีฉัน
อุ้ยแรงมากที่สุด
น้าสวยไหม โอ๊ยน้องบอกว่านางฟ้ายังสู้น้าไม่ได้เลย
หมายถึงตายไปแล้วอะเหรอ
เพราะว่าน้าตัวใหญ่เลยต่อยนางฟ้าได้
<laughs> พูดไปเหอะเด็กๆอ่ะเดี๋ยวลงไปไม่ต้องพูดจ้ะ
โอ้ ทำไมจ๊ะ
เพราะฉันคือพูด
ปีศาจ
ใช่พูดผี
แกเราทำรายการนี้มานานเหมือนกันเนาะตอนเราทำรายการแรกๆอ่ะเวลาเราเจอเด็กอ่ะเรายังเล่นเลขแทนตัวเองว่าพี่อยู่เลยอ่ะ
ตอนนี้
ทุกวันนี้เรียกเป็นนาแล้วว่า
<laughs>
ถ้าทำรายการนี้ต่อไปเรื่อยๆอ่ะจะแทนตัวเองว่ายายแล้วนะ หนูยาย
ไม่ใช่ มันก็เปลี่ยนไปไง เมื่อก่อนเราพี่ก๊อฟเจอเด็กแล้วเรียกเด็กเรียกแทนตัวเองว่าพี่ เดี๋ยวนี้พี่ก๊อฟไปเจอคุณยาย พี่ก๊อฟก็เรียกแทนตัวเองว่าพี่ไง
โดยว่าพี่
สรรพนามเหมือนเดิมแค่เปลี่ยนคน
อ๋อเออสบายใจหน่อยเออค่อยสบายใจหน่อยว่าไม่ต้องเปลี่ยน
ใช่ ยังเป็นพี่เหมือนเดิมนะคะ
มือหญิงแพ้แล้วพอ
ฮะ
มือหญิงแพ้แล้ว มือหญิงแพ้แล้วพอเลย
หนูไปช่วยน้าคนโน้นนะหนูไปช่วยน้าคนโน้นอ่ะหนูมาช่วยน้าคนนี้
มึงถ่ายว่าบอกน้องว่าหนูไปช่วยน้าคนนู้นน้องหันมาน้าไหนวะ นี่มันคุณทวดอีกาวได้ยินปะ <laughs> น้าไหนวะมีแต่ทวด <laughs>
คอนเซปต์การถ่ายรูปครั้งนี้ของดิฉันนะคะ หลังจาก mix and match ชุดมาแล้ว 3 ชิ้นนะคะ ดิฉันเอาเดรสดำใส่ข้างบนนะคะ แล้วก็ซ่อนช่วงกระโปรงเอาไว้ แล้วก็ใส่กระโปรงทับอีกชั้นหนึ่งนะคะ แล้วก็มีเสื้อคลุมเป็นโค้ทคลุมด้านนอกนะคะ โค้ทนะคะ โค้ทไม่สวยเลยค่ะ <laughs> มาแก่งสามชั้น แต่ว่าแต่งตัวด้วยชุดเหมือนแบบอยู่เมืองหนาวอะไรเงี้ย ก็เลยดูประหลาดนิดหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เอาเป็นคอนเซปต์ในการถ่ายรูปให้ดู contrast กันนะคะ คอนเซปต์ก็คือ from Milan to นครนายกค่ะ เหมือนเดินมาจากแฟชั่นรันเวย์เลย
Back is the hot booty freaking.
อุ้ยนั่งเหมือนไอ้นี่เหมือนกันน่ะ
อะไร
ไอ้ตัวร้ายในดัมเมเชียนน่ะที่ผมขาวฝั่งหนึ่งผมดำฝั่งหนึ่งอ่ะ
วันนี้มี keyword นะ
มี keyword อะไรคะ
มี keyword ว่าเมื่อไหร่ที่ปอนพูดว่าอุ๊ยพอแล้วสวยเหมือนหญิงแท้เลย
หรอมันหญิงแท้มันหญิงแท้โอเค
คือรูปคือได้ใช่ เมื่อกี้พี่ก๊อฟลงไปถ่ายรูปแรกอีปอนเหมือนหญิงแท้เลย
แท้อะไร <laughs> พูดเลยเหรอ
ใช่ใช่
โอ้ย
ใช่แล้วนางพูดคำสองอุ้ยรูปนี้ก็ได้สวยเหมือนปวกแท้เลย
<laughs> คนละแท้แม่
อ๋อคนละแท้เหรอ
มึงกูอยากเล่นน้ำมากกว่าแล้วอ่ะ
<laughs> น้ำเย็นมากเราลงเล่นน้ำได้
น้ำเย็นมากเย็นกว่าตัวกูอีกเนี่ยป่ะ100 วันแล้วยังไม่เย็นเท่าน้ำเลยอ่ะ
บอกเด็กหน่อยอย่าไปใกล้พี่ก๊อฟมากมันทำให้พี่ก๊อฟดูแก่มากขึ้นไปอีก มันยิ่งมีตัวเปรียบเทียบเข้าใจป่ะพี่ก๊อฟยืนเฉยๆมันโอเคพี่ก๊อฟไม่น่ามีเสื้อคลุมน่ามีผู้คุมมากกว่า
เออวันนี้ไม่เล่นแล้วเนาะมุกแบบโคตรโคตรหินอันนี้โคตรแก่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
แม่ มันใครจะไปเล่นมุกเก่าๆแบบนั้นโอ๊ย อันนั้นโขดหินอันนั้นโคตรจะแก่เลย
เนี่ยแล้วยังเล่น
เล่นไม่ได้หรอ
โอ้ อันนั้นโขดหินอันนี้โขดจะไม่สวยเลย
หมดแล้วมันหมดแล้วไม่มีให้เล่นแล้ว
เออมันหมดแล้วจริงๆอันนั้นโขดหินนี่โขด
มันหมดแล้ว อันนั้นโขดหินอันนั้นเส้นเลือดโขด
<laughs> มีหลายโขดด้วย เหมือนกันเลย
เหมือนลีลาดอะแต่ไม่มีลีลาเลย
ตาแกตาแกตาแกรุ่มบา คือเต็มชื่อตาแก่
อ๋อเหรอ มึงแต่ว่าน้ำตกอ่ะมันมีน้ำตกน่าเที่ยวหลายที่นะมึงก็รับบทเป็นน้ำตกได้
น้ำตกอะไรแม่
น้ำตกนางรอง อุ๊ยมึงรับบทเป็นอีกหนึ่งน้ำตกได้
เดี๋ยว อะไร
น้ำตกเหวนรก หมดละเตรียมมา2 อัน
กูเหมือนน้ำตกเหมือนกัน
น้ำตกอะไร
รอทีกู รอทีกูก่อนอ๋อเหรอ
<laughs> ทีรอซู
นึกว่ารอทีกูก่อน
ไม่ใช่ทีรอซู
นางไม่ใช่น้ำตกเหรอพี่กอฟอะ
เหมือนนะนาง
เห็นรูปนางแล้วเหมือนห้วย
<laughs> ไม่ใช่ห้วยขาแข้งนะห้วยขาใหญ่
เป็น <laughs>
หัวหกแทบก้นควิดแผ่นนี้ก็แทบ
เจนนี่เลือกมา3ชิ้นนะคะนั่นก็คือต่างหู เสื้อแล้วก็เป็นชุดเดรสก๊อตจินะคะที่เอามาทำเป็นกระโปรงนะคะ3ชิ้นนี้เอามา match กันเจนนี่เชื่อว่าเจนนี่จะต้องชนะในครั้งนี้ค่ะฉะนั้นคอนเซปต์ของเจนนี่ก็จะใช้อะไรที่ใกล้เคียงกับเราเนาะผลงานเรานั่นก็คือ Three will be win ค่ะ
ตอนหล่อนลงไปให้เด็กช่วยใช่ไหมต่อนนี้นะถ้าเจนนี้ลงไปอ่ะไม่ใช่เด็กช่วยนะ
ใช อะไรอ่ะ
กู้ภัยมาช่วย
ทุกคนไม่ช่วยด้วยเพราะว่าทุกคนร้องอู้คุณพระช่วย
ทำไมภาพที่เจนแบบถกกระโปรงลุยน้ำลงไปแบบเนี้ยไม่เหมือนนางแบบไปถ่ายแบบ
เหมือนอะไร
เหมือนแบบกำลังลงไปทำประมง แบบถกสโลงแล้วไปทำประมงอ่ะอันนี้เป็นหินเป็นยุคเดียวกับฉันเงี้ยหรอเพราะฉะนั้นถ้าฉันมาก็จะเปลี่ยนชื่อจากแก่งสามชั้นแก่งของฉัน
เป็น <laughs> หรือเรียกว่าแก่สามชั้นก็ได้แม่เรียกว่าเก่าสามชั้นก็ได้แม่
ก็คือแก่ในแก่ในแก่อีกทีหนึ่ง
ไม่แล้วเด็กคนนั้นน่ะเข็นห่วงยางไปให้เจนนี่อ่ะบอกว่าอ่ะพี่ครับผมเป็นห่วง
แกช่วงนี้น้ำมันไม่เยอะเท่าไหร่เนาะมันแบบน้ำมันแบบแห้งๆลดไปเนาะเหมือนพอเจนนี่มาอยู่เลยเหมือนสำนวนนี้เลยอ่ะ
อะไร
น้ำลดตอผุด ก็คือตอขนที่ขานะค่อนข้างผุดขึ้นมา
<laughs> เพราะว่าเด็กมันเยอะกว่าเดิมปะเมื่อกี้
ใช่ใช่อยู่ดีๆเด็กก็ไหลมาลุมตรงเนี้ยคืออะไรอ่ะ
เด็กไหลมาลุมสงสัยมีแกงส้มมั้ง
ไม่ใช่
<laughs> แกงส้มมาลุมปอนยังไม่เหมือนหญิงแท้หรอ
หญิงไม่แท้หญิงไม่แท้แต่ตอนนี้หญิงท้อแล้วค่ะหญิงท้อมากทำยังไงดีคะพี่คุณพี่
ถ้ายังไม่หญิงแท้เดี๋ยวหญิงจะทุบแล้วนะคะ จะต้องโดนแล้วนะคะเนี่ยแต่จริงๆแล้วอ่ะมันใส่แบบนี้เหมือนชุดว่ายน้ำนะแต่ว่าที่จริงไม่ใช่ชุดว่ายน้ำ
เป็นไร
เป็นชุดว่ายผี
เด็กกรี๊ดเด็กกรี๊ดเหมือนแบบ
มึง เด็กไม่ว่ายน้ำตอนเด็กไม่ว่ายน้ำแล้วเด็กไหว้พระแล้วตอนนี้ เด็กไม่เล่นน้ำวนแล้วเด็กไปเอาน้ำมนต์แล้วตอนนี้
เด็กอะไรคะ
พ่อแม่เขาก็ใจกว้างเนาะให้ลูกเขามาเล่น
<laughs> ใจกว้างที่ให้ลูกมาเล่นใกล้ๆพวกเราไม่อยากให้ตรงนั้นมีตะไคร่อ่ะอยากให้มีตะเข้อ่ะแล้วก็
จะได้ข้ามมันไป
งาบมันไปเลย แล้วงาบมันไปเลยอ้าย
ไม่แล้วไม่แล้ว
อุ้ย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 
โอ๊ย
อุ้ยอุ้ย
ไปแล้วค่ะกระโปรงไปแล้วค่ะ
คนดูร้องฮือเลยนะเมื่อกี้
คนดูแล้ว
คือที่แปลว่าร้องง่าย
ฮือไม่น่ามาวันนี้เลย
พอขึ้นไปเอาแดดใหม่เด็กหันมาถามพี่เขาถ่ายกะแดดหรอนี่ก็ตอบว่าไม่ใช่พี่เขาถ่ายกะแดด ฉันจะเปลี่ยนจากนครนะ
เป็น
เป็นนักคอม เหมือนคนแล้ว
ขอให้เหมือนหญิงแท้ไม่ได้เหมือนคน
อีเจนบอกว่าขอไปรับแดดหน่อยอีปอนบอกว่าไม่ต้องไปรับยาเหอะส่วนอีมดบอกว่าไปรับศพเลย
ส่วนฉันบอกว่ามึงไปรับส่วนบุญเถอะ ที่เขากรวดให้อ่ะ น้องเจนนี่ทำไมไม่เอากายหยาบมาด้วยอะคะมาแต่เสื้อเหรอคะ
และเสื้อไม่ใช่ของตัวเองด้วยมีคนส่งไปให้น้องใส่
อ๋อนี่เผาไปแล้วเหรอนี่คือเสื้อที่เผาไปแล้ว
ถูกต้อง
มาเฉลยรูปที่
จ้า
3ชิ้นที่แก่งสามชั้น
รูปแรกเป็นรูปของดิฉันเองแก่ง3ชุด
เออ
เฮ้ยมีความสดใส
สวยนะ อีชิ้นล่างมันไม่ใช่กระโปรงใช่ไหม
คือนี่ไม่รู้ไงเอาจริงนี่ก็ไม่รู้ว่าใส่ยังไงนี่ก็เลยใส่ไปแล้วพอทำไมมันมีแขนออกมาตรง มีแขนออกมาตรงขาเข้าใจปะเราก็สับสนว่าเอ๊ะอะไรมันงอกออกมาอันนึงตรงนี้แล้วก็เลยมันคงเป็นเสื้อ
ดีที่มีแขนออกมาตรงขา ดีไม่ใช่มีขาเพิ่มออกมาสดใสนะ
รูปต่อไป
ยับเรือลายเจ็บแทบตายเธอไม่จำก็ช้ำเรือรับ
ที่กอล์ฟใส่ชุดนี้เหมือนตอนที่ฉันถ่ายกับควายตอนนั้นเลยอ่ะขาดแค่หมวก
หรอหรอ
ใช่ขาดแค่หมวกคือใช่
ฉันจำได้แต่เสื้อโค้ทอะแต่อันอื่นฉันจำไม่ได้เลย
ชุดคล้ายๆเลยใส่แว่นตาดำเหมือนกันด้วย
อันนี้ก็แบบดูเหมือนคุณนายคุณนายมาเที่ยวเล่นน้ำมาดูเด็กมาดูเด็ก
ต่อไปของน้องสาว
ไปโดนเขาหอีกแล้วอีกแล้ว
ไฮนิกกี้สวยนะ
ใช่ครับ
สวยนะ เจนนี่
สู้พี่ไม่ได้หรอก
เฮ้ยก็ดูมีความเป็นแฟชั่น
สวยอยู่
อุ้ยแต่ว่าถ้านางได้ชนะรูปนี้นางต้องอนุโมทนาบุญให้ฉันนะเพราะว่าฉันเอารองเท้าให้นางยืม ใช่ฉันต้องมีส่วนแบ่ง 20%
เธอดีอย่างเนี้ยต้องยืดต้องยืดต้องยืด ต้องยืดต้องยืดต้องยืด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  หน้าตาอย่างเนี้ยต้องยืดต้องยืดต้องยืด
ดราม่าไหมต้องดราม่าไหม
ดราม่า
ไม่ดราม่าเนาะ
ไม่ดราม่า
อนุโมทนาบุญให้นาง
อนุโมทนาบุญให้น้องเจนนี่ด้วย
น้องสาวสวยดุ้งดุ้ง
ก็สวยแหละ ลุงนี้ไม่น่าให้รองเท้ามันเลยวันหลังเราต้องแบบมีของลับอะไรเราก็ต้องไม่ให้คนอื่นได้รู้ของลับคืออะไรรู้ปะ ก็ต้องไม่ให้คนอื่นรู้
ซึ่งปกติก็ไม่มีใครมีคนเดียวที่ให้ของลับคือใครเจนนี่ เออาโชว์ของลับเออาโชว์ของ
เทยเที่ยวไทย